มีหลาย ๆ คนมาถามป๋าว่าป๋าครับทำไมบางทีเห็นฟ้าแลบไม่เห็นได้ยินเสียงฟ้าร้อง แล้วฟ้าแลบกับฟ้าร้องเนี่ยใครเกิดก่อนกันเนี่ยเป็นคำถามอมตะ ซึ่งเวลาป๋าถามเด็ก ๆ ในห้องอะฟ้าแลบกับฟ้าร้องใครเกิดก่อนทุกคนก็จะชอบพูดว่าฟ้าแลบเกิดก่อนเพราะมันมาถึงก่อนใช่ไหมแต่จริง ๆ แล้วที่ถูกต้องนะครับฟ้าแลบกับฟ้าร้องเนี่ยเกิดพร้อมกัน เพียงแต่ว่ามันเดินทางมาถึงเราไม่พร้อมกัน ฟ้าแลบเนี่ยมันคือแสงแสงแม่งเดินทางด้วยความเร็วสามคูณสิบกำลังแปดเมตรต่อวินาทีนะแต่เสียงเนี่ยประมาณ สามร้อย เมตรต่อวินาทีเอง ฟ้าแลบมาเนี่ยต้องอีกสักพักหนึ่งฟ้าร้องมันถึงจะมา แต่ในบางทีเนี่ยเราเห็นฟ้าแลบแต่เราไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้องเพราะความแตกต่างของอุณหภูมิที่เยอะครับ เสียงมันจะหาเหกลับเข้าไปในชั้นบรรยากาศจนเราไม่ได้ยินเสียง เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะครับ ฟ้าแลบกับฟ้าร้องเกิดพร้อมกันนะครับ แต่ฟ้าแลบมาถึงเราก่อน แต่บางครั้งเสียงก็เดินทางมาไม่ถึงครับเพราะโดนหักเหหนีกลับขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศก่อน มันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์ที่เห็นฟ้าแลบแต่ไม่ได้ยินเสียงฟ้าร้องครับ